สวัสดีค่ะ วันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ จะพามาชม เจ็ดบอนสีนะคะ ที่ขายดีที่สุดของฟาร์มคุณแม่เปล่งในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ยังไปถามร้านแถวแถวบ้านมาด้วยนะคะ ว่าเขาขายกันราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะ ว่ามี บอนสีอะไรบ้างนะคะ ทั้งเจ็ดนี้นะคะ ไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
สำหรับอันดับแรกนะคะ ก็คือตะละมะแม่กุสุมานั่นเองนะคะ สำหรับต้นเล็กๆเนี่ยที่เราเห็นเขาขายกันเนี่ยก็ต้นละประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย นะคะ แต่ว่าของทางฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยจะต้นใหญ่แล้วล่ะค่ะ เราขายก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ไม่เกินนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้ที่สวยมากๆเลยนะคะ ใบเขานะคะก็จะขอบเขียวนะคะ กลางใบก็จะเป็นสีชมพู กระดูกก็จะสีชมพูค่ะ หลายๆท่านก็ชอบมากๆเลย เวลาเขาโตเนี่ยใบเขาก็จะใหญ่สวยมากๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าเขาตากแดดนะคะ สีเขาจะสดและสวยมากเลยค่ะ ถ้าท่านใดยังไม่มีสะสมก็ไปหาสะสมนะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ สำหรับตัวที่สองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็หลายๆท่านก็หามาแล้วก็ถามมาเยอะมากๆเลย อันนี้ก็คือปีกกินรีค่ะ ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ไม่มีจำหน่ายนะคะ แต่ว่าที่เราเห็นเขาขายอยู่เนี่ยต้นเบบีเนี่ยก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ ก็ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งมีต้นเดียวนี่แหละค่ะ ก็ไม่มีจำหน่ายนะคะ เพียงแต่เอามาให้เพื่อนๆดู แล้วก็จะบอกว่าหลายๆท่านก็ถามหาดูและราคาไม่แพงค่ะ ต้นใหญ่ๆประมาณนี้ก็ประมาณ ห้าหกร้อย บาทนะคะ เพราะว่าฟาร์มคุณแม่เปล่งซื้อมาในราคานั้นนะคะ อันนี้คืออันดับที่สองค่ะ ส่วนอันดับที่สามนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเป็นชายชนนะคะ ช่วงนี้ชายชนกระแสจะค่อนข้างเงียบๆนะคะ แต่ราคาเนี่ยก็ไม่ค่อยเงียบนะคะ ต้นที่มีประมาณสองใบแล้วเนี่ยกัดสีแล้วเนี่ยเราเห็นเขาขายประมาณยัง เจ็ดแปดร้อย บาทอยู่นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็กำลังผ่าค่ะ ยังไม่มีจำหน่ายนะคะ เพียงแต่ว่าเอาต้นแม่มาให้เพื่อนๆชมนะคะ ความสวยของเขาเนี่ยไม่แพ้ต้นใดเลยนะคะ จะอันดับต้นๆอันดับต้นๆนะคะ แต่ว่าการถามหาช่วงนี้น้อยค่ะ ก็เลยได้เป็นอันดับสามของฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ อันดับที่สี่นะคะ ก็เป็นหนุมานเข้าเฝ้าค่ะ ตัวนี้นะคะ คนก็ถามกันเยอะมากมายเลยทีเดียวค่ะ ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งก็เห็นเขาขายกันนะคะ ต้นเล็กๆเนี่ยประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาท แต่ว่าไม่เล็กมากนะคะ ไม่ใช่เบบีนะคะ ถ้าต้นใหญ่ๆเนี่ยหลายๆใบก็ สองพัน บาทขึ้นไปเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่ต้องการเอามีหัวแล้วก็ไปผ่าแล้วนะคะ สำหรับ ต้นของ หนุมานเข้าเฝ้าต้นนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ชื่นชอบสีชมพูชมพูนะคะ แนะนำหนุมานเข้าเฝ้าเลยค่ะ สำหรับลำดับที่ห้านะคะ อันนี้นะคะตอนแรกนะคะเพื่อนๆเจ้าของร้านที่ขายมานะคะเขาบอกว่าเพิงศิลานะคะ แต่ว่าหลายๆท่านบอกว่าอันนี้เขาเป็นสอพิญญาค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็เลยเรียกสอพิญญาตั้งแต่ตอนนั้นมานะคะ ราคาของเขานะคะต้นเบบีเนี่ยราคาก็จะประมาณ ห้าร้อย สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าต้นใหญ่ประมาณนี้ก็ สองพัน บาทขึ้นไปนะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งรักมากเลยนะคะต้นนี้แต่ที่สวนก็ยังพอมีนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ไปที่เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งได้เลยค่ะ สำหรับต้นที่หกนะคะ อันนี้นะคะก็คือพระพันวษานั่นเอง ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละค่ะ ก็เอาเก็บไว้ดูนะคะ ในอนาคตอาจจะขยายพันธุ์นะคะ ต้นเล็กๆเนี่ยก็ประมาณ ห้าหกร้อย ขึ้นไปนะคะ ไม่เล็กมากอะค่ะ แต่ของฟาร์มคุณแม่เปล่งเราซื้อมาค่อนข้างนาน ตอนนี้หัวก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะผ่าแล้วนะคะ ก็ต้นนี้เราซื้อมาประมาณ แปดเก้าร้อย บาทเลยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีนะคะ ก็ลองไปหาสะสมดูกันค่ะ สำหรับอันดับที่เจ็ดนะคะ อันดับสุดท้ายค่ะ อันดับที่เจ็ดเนี่ยนะคะ จะเป็นเพชรพันล้านนะคะ อันนี้เนี่ยหลายๆท่านถามกันมาเยอะมากเลยสำหรับฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ต้นเล็กๆเนี่ยเขาขายกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปจนถึงโตขึ้นมาก็จะประมาณ สองร้อย บาทค่ะ แต่ถ้ามีกัดสีแล้วก็จะ ห้าหกร้อย นะคะ ก็ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งแล้วก็ช่องแม่เปล่งล้านวิวด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกบอนสีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ